สวัสดีครับ เช้านี้เราไปอัดรายการที่ Workpoint อีกแล้วนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปคนเดียวนะครับ พาลูกๆไปอัดรายการที่โต๊ะนูแหม่มนะครับช่อง Workpoint 11โมงเช้านะครับ แล้วเจอกันนะครับ กับรายการโต๊ะนูแหม่มเปิดช่อง Workpoint 11โมงนะครับ ถึงแล้วนะครับทุกคนวันนี้ อีกสักครู่เปิดช่อง Workpoint นะครับ
ว้าว
ย่างไปจะบัดนี้ย่างไปว่า
คิวเป็นยังไงคะ ต้องจองมันกันข้ามภพข้ามชาติไหม
ตอนนี้ก็มีคิวถึงปี 72 ด้วย
เห็นไหมฉันว่าแล้ว
ครับ
เนี่ย เวลาจองคิวนะลูกนะ เวลาจองคิวนี่มันข้ามภพข้ามชาติเลยอะ
ใช่ครับ แต่มันก็ยังมีว่างอยู่นะ แต่ว่าถ้าไกลสุดคือปี 72 ที่เขาจ้างไว้
ค่ะ อ่ะก็ใครที่ยังอยากจะแบบมีงานมีอะไรก็ยังว่ากันได้ แต่ว่าวันที่ 8 ตุลาคมนี้เจอกันแน่นอน หนึ่งในสิ่งที่เราเห็นชัดคือ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์น้องบิ๊กเป็นคนที่ไม่เคยตกกระแสเลยคุณผู้ชมสังเกตไหม โดยเฉพาะเรื่องของดราม่าดราม่าดราม่ามา
ไม่ใช่ ผมไม่เคยมีดราม่านะฮะ
อ๋อเหรอเหรอฮะเหรอฮะอ่ะเดี๋ยวคุยกันช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
นี่นะครับ คือเราทำอะไรเราทำเต็มที่
ไปให้สุด
ไปให้สุดจะมาไปไหนก็มาให้สุด
ต้องมีแผนกในการจัดซื้อไหมคะ
มีครับแผนกก็นั่งอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ วันนี้ฉันต้องการ10 ชุดนะไปเลือกมาเลยเขาก็จะเลือกมาให้ปุ๊บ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 เลย
เขาเป็นคนเลือก
เขาเป็นคนเลือก
แล้วเราเป็นคนใส่
เราเป็นคนใส่
เออทุกครั้งเวลาใส่แฟนคลับ FC ชอบไหม
FC ว่าไง
เวลาผมจะใส่ชุดผู้ชายก็ชอบ พอแต่งผู้หญิงเขาก็ชอบอีกแบบหนึ่งค่อนข้างชอบมากด้วยซ้ำว่าเออน่ารักจังบทบาทอีกบทหนึงที่เราทำเพราะเราเวลาเราสวมบทเป็นผู้หญิงปุ๊บมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งเราก็จะ
เออ อืม เออเออเออ
พูดจา
ดีนะ
ฉะฉานแล้วก็กัดคนนั้นนี่นู่นก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งมันก็จะสนุกเฮฮาอีกแบบหนึ่ง
เออ เออเออ มันเหมือนแบบเป็นสวมบทเป็นคนคนนั้นไปเลยอ่ะ
สวมบท
เออ
อีกแบบหนึ่งผมว่า FC ชอบส่วนมากคือชอบเลย
มี request ไหม
request ประมาณนี้
ไม่ขออีกขออีกอะไรเงี้ยเอาอีกเอาอีก
โอ้ยขออีกเขาจะเรียกผมว่าเป็นเจ๊ไฝ เจ๊ไฝ
ไปซื้อไฟมาติด
ขอ ตอนนั้นสมัยก่อนผมเป็นเจ๊ไฝผมติดไฝแล้วก็แต่งตัวขายของลูกเกิดจากลูกค้าจ้างงาน
เออ
เออ
การแต่งกายหญิงคือเกิดจากลูกค้าจ้างงานแล้วทำอะไรดีวะคนถึงจะดู
ค่ะ
ทำอะไรพอแต่งหญิงเท่านั้นแหละคือเกิดจากลูกค้าจ้างรีวิว
ค่ะ
พอแต่งปุ๊บลูกค้าชอบเอาอีกคนดูเยอะเอาอีกเอาอีกเอาโอเคแสดงว่ามันเรตติ้งมันได้
อืม
ก็เลยยาวมา5 ปีกว่าแล้วครับแต่งหญิง
<laughs> เบื่อหรือยังเริ่มเบื่อยัง
ก็ไม่เบื่อนะครับ ก็จะ
ก็จ้างได้อีกนะ
ได้อีกไม่จ้างก็แต่ไม่จ้างก็แต่งครับเพราะว่าชอบ
ได้อีก ชอบไปแล้วชอบไปแล้ว เป็นคนหนึ่งที่มีความขยันมาก บาร์โฮสที่เปิดเป็นยังไงบ้างกิจการ
LED 6 LED 6
ก็ดีครับ อยากจะเชิญพี่แหม่มไป
อยากแวะมากเลย
ทักทายไปชมให้หน่อยนะฮะ
จริงๆ พี่ไม่เคยเลยนะ
จริงเหรอฮะ
จริง ๆ พี่ไม่เคยเข้าไปย่างกาย เพราะมีคนบอกไว้ว่าอย่าเข้าไป
ว่า เพราะว่าอะไรฮะ
แล้วมันจะออกมาไม่ได้
ก็น่าจะจริงนะครับ
อืม
มันเป็นที่สร้างความสุข ความสุขที่เราสร้างกับมือและเงินของเราด้วยความภาคภูมิใจ
อืม อืม ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นไปคาเฟ่
ครับ ครับ
มีกี่แห่งแล้วตอนเนี้ย
LED
ตอนนี้มีที่อุดร
LED 9
ม
อือฮึ
ีที่ขอนแก่นครับ
อืมอืม
มีสองสาขาตอนนี้
สองที่ได้รับเสียงตอบรับเป็นไง
ดีมากครับ
ทั้งบาร์โฮสด้วย
LED 10
บาร์โฮสด้วย บาร์โฮสก็เป็นกลางคืนเนาะส่วนคาเฟ่เป็นกลางวัน
อือฮึ ยาดมอีก
มียาดมอีก ทำยาดมทำสินค้าอีก
LED 11
ยาดมชื่อว่าอะไร
ยาดมฟินแฮง
ฟินแฮง
ดมแล้วฟินตลอดเวลา
ฟินตลอดเวลานี่ดูดิน่ารักมาก
นี่ครับยาดมฟินแฮงครับ
เป็นคนซื้อบ้านที่ปทุมด้วย
ใช่ครับ
อ่ะ LED 12
จะใกล้ๆเวิร์กพอยต์ไงฮะ
เป็น center
อ่ะ12 ไม่เท่าไหร่
ครับ
กลายเป็น center ให้น้องๆได้เข้ามาเป็นทางผ่าน
ครับ ผมก็เอาไว้ให้แดนเซอร์มานอน
เอาจาก
อืม
หางเครื่องอะไรเงี้ยรองรับในอนาคตที่จะมา
อืม
ดูเวลาด้วย
ในงานภาคกลางภาคใต้
เออ
อันนี้ที่ไหน
เล่นได้นิดเดียว
นี่แหละครับรังสิตครับ
แล้วที่ขอนแก่นที่จะทำเป็น center ใหญ่อันนั้น
โอเค 13
ใช่
ทำยัง
นี่ครับนี่อันนี้นี่ขึ้นแล้วครับเป็นแบบนี้
ขึ้นยัง อาณาจักรโตเกียวเป็นอย่างนี้เลย
ใช่ มีห้องอัดมีสตูดิโอ มีห้องถ่ายทำมีห้อง ตัดต่ออะไรเงี้ยครับ
เอาเรี่ยวเอาแรงเอากำลังใจมาจากไหน
ก็เรายังเป็นหนุ่มเป็นแน่นอยู่ ผมว่าเหนื่อยตอนนี้ดีกว่าเหนื่อยตอนแก่
อืม
ตอนแก่เราอยากสบายเรามีความฝันว่าอายุ40 50เราอยากสบายแล้ว
อืม
สบายที่แปลว่าท่องเที่ยวไม่ได้แบบไม่ใช่นอนเป็นผักนะครับ
อืม
คือสบายแบบท่องเที่ยว อยากนอนตอนไหนก็นอนอยากตื่นตอนไหนก็ตื่นเราก็เลยรีบทำตอนนี้
เออ มีเวลาไปเจอลูกบ่อยแค่ไหน
ก็ช่วงนี้ก็คิดว่า
LED 6
บ่อยอยู่ครับ แต่ว่าจะเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์
LED 14 LED 14
มากกว่า
ตารางแบ่งกันยังไง
คือแบ่งกันก็เป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์ผมก็จะมาหาลูก
อืมอืม
จันทร์ถึงพฤหัสก็อาจจะน้อยเพราะว่าเขาต้องไปโรงเรียน
อืม
อืม
LED 15
ตอนนี้พี่หนวมเห็นเริ่มซาซาการโต้ตอบกลับไปกลับมากับอดีตภรรยาพี่หนวมไม่รู้ว่ายังโต้ตอบกันอยู่หรือเปล่านะ
ครับครับ ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีแล้วเนาะ
เพราะต่างคนต่างอยู่ครับ
เริ่มลงตัว
ลงก็คำว่าลงตัวน่าจะไม่ค่อยได้ใช้ยากอยู่แต่ใช้คำว่า
Windows 5 ได้ไหมเฮ้ยเดี๋ยว
อยู่ใครอยู่มันมากกว่า
เออ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้คุยกันเลยเรื่องอื่นนอกจากเรื่องลูก
เรื่องลูกอย่างเดียว
ครับ
พี่หนวมกำลังอยากถามว่ามีการวางแผนสำหรับอนาคตของลูกๆยังไง เพราะว่าแน่นอนทุกอย่างมันเกิดเป็นภาพ
LED 14 LED 14
ครับ
มันอยู่ในโซเชียลที่ผ่านมาก็ไม่ได้แผ่วเลยนะแต่ละคนไม่แผ่วแรงใส่กัน
ครับ ครับ ไม่แผ่ว อ่า
มีการเตรียมการสำหรับอธิบายให้ลูกฟังในอนาคตยังไง
จริง ๆ เด็กสมัยเนี้ยเก่งกว่าพ่อกับแม่ เด็กเขาจะต้องเรียนรู้และเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้นบนโลกใบนี้
อืม
ใช้ Windows 5 ได้ไหม Windows 5
ชีวิตจริงมันยิ่งกว่าละคร นะครับเพราะฉะนั้นแล้วครอบครัวของเราอาจจะเป็นตัวอย่างของหลายคน
อืม
ก็ได้ แต่ว่าลูกผมก็พยายามบอกเขาเสมอว่า
อืม
หมด
1 2 3 4พ่อแม่ไม่อยู่ด้วยกันนะลูกนะ
ไป
แต่ว่า
ดีกว่า
อืม
พ่อแม่ก็ยังรักหนู
จอหน้าโน้ตบุ๊กทิ้งเลยไหม
ที่สุดเหมือนเดิม
ก็ได้ไงมันมี
อืม
บทบาทของหน้าที่ก็เปลี่ยนไป
เวลาไง
แต่สิ่งสำคัญคือพ่อแม่ก็ปฏิบัติทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
อืม
ก็เลี้ยงลูกดูแลลูกเวลาลูกมาหาก็อยู่กับลูกให้มากที่สุด ไม่ใช้พี่เลี้ยงเลยผมก็คือเลี้ยงเองอาบน้ำแต่งตัวเปลี่ยนแพมเพิร์สอะไรเงี้ย
อืม อืม
คุยกับเขาสม่ำเสมอว่า คือเราเป็นพ่อเธอนะ
อืม
เรารักเธอด้วยหัวใจ แต่วันนี้พ่อกับแม่ไม่อยู่ด้วยกันแล้ว ก็ไม่เป็นไร
อืม
เหมือนเราเองเราก็เติบโตมาโดยที่ไม่มีพ่อแม่เลยแม้แต่นิดเดียว
เหมือนเราก็ใช้วิธีการอธิบายในแต่ละวันและความเข้าใจของเด็กในยุคนี้เขาเริ่มเข้าใจ
ใช่ เขา เริ่มเข้าใจ เด็กยุคทุกวันนี้เก่งแน่นอน
เขาเป็น power bank ให้เราไง
เวลาไปเจอเขาเราก็รู้สึก มีแรงใจในการกลับมาสู้งาน เหมือนล่าสุดลูกเข้าโรงพยาบาลกลับไปเจอลูกกลับมาโอ้ดีใจมาก ลูกเรามันโตขึ้นเร็วมากอะไรเงี้ยเพราะเราเจอลูกเดือนหนึ่ง3-4
อืมอืม
ครั้งหรือ2 ครั้งอะไรเงี้ยแต่ละครั้งที่เจอก็จะโตขึ้นเร็ว
อืม อืม
แต่เขาจำพ่อได้ตลอด เราก็ลุ้นอยู่ว่าจะจำพ่อได้ไหม
ชื่นชม จำได้ฉันเห็นคุณคุกคีอยู่กับลูกอ่ะน่ารัก
เราก็ถามว่าอันนี้ขาใครเนี่ย เราอยากรู้ว่าเขารู้อันนี้ขาโตเกียว นั่นขาใคร ขาหุ่นยนต์ อันนี้ขาใคร ขาพ่อ
โอ้
เราก็โอเค ลูกเราจำเราได้
เออเออเออจะได้ตรงขานี่แหละ ฝากวงเลยค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับกับปีนี้คอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกปี 2 ก็
LED
ยิ่งใหญ่อลังการแน่นอนกับความ
LED 2
ตั้งใจของพวกเราชาวโตเกียวก็อยากฝาก FC ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่
ขอรูปหน่อย
ในปีนี้ 8 ตุลาคมอยากเชิญชวนมาดูคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกที่อำเภอเมืองขอนแก่น
ค่ะ
นะครับผมบ้านพระคือตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับฝากฝังให้หน่อยนะฮะ
ขอรูปหน่อยขอรูปหน่อย
แต่อย่าฝังลึกนะครับ
เอากาแฟบอกก่อนเอากา ไป ต้าขาขออนุญาตค่ะผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ทำไมผู้ใหญ่บ้านหล่อแล้วเกิน
ผู้ใหญ่บ้านหล่อค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านตัวปลอมครับ
ผู้ใหญ่บ้านตัวปลอม
เป็นแค่ฉายาแต่ชีวิตจริงไม่ใช่ผู้ใหญ่บ้านเป็นอบต
เออ เออแต่ว่าเงินเก็บได้ที่ไหนอ่ะ
อุ้ยว่าจะมาขอกู้นะครับวันนี้
รวยมากเลยค่ะพี่
ยินดียินดียินดีไม่เก็บดอกเก็บอะไรเลยนะ
รวยมากเลยค่ะ
เอาละฮะอุ้ย
แต่ว่าเก็บเงินต้นตีกลับมาเรื่อยๆได้แล้ววันนี้อะไรครับอันนี้อะไรครับ
อยากจะมาทำคอนเสิร์ตด้วยกัน
วันนี้ไปแล้วโต๊ะหนูแหม่มครับ จบไปแล้ว
อ๋อเสร็จหมดแล้วสิ
เสร็จหมดแล้วครับก็เลยมาแวะทักทายคุณพ่อ
กลับไป แล้วก็กลับไปนับเงินนับทองได้
สาธุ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 สมพรปาก
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ตด้วยกันค่ะพี่คอนเสิร์ตกับยุ้งข้าวค่ะ
เออ อะไรนะ อ๋อด้วย
ที่นี่เลยใช่ค่ะปีหน้าค่ะ
เขาดิวแล้วครับดิวแบบบีบคอ
เออ เออไม่ได้คือปฏิเสธไม่ได้
เธอต้องมีคอนเสิร์ตของฉันนะใช่
ปฏิเสธไม่ได้
ใช่ครับ
ไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ให้เป็นกำนันเป็นตำบล เป็นอะไรจังหวัดเป็นจังหวัด
เป็นนายกเทศบาล
พี่เป็นรัฐมนตรีในครอบครัว
เป็นจังหวัดเป็นอะไรต่างๆเออเออ
รัฐมนตรีครม
ขอบคุณนะครับ
ได้โชคดีครับโชคดีครับโชคดีครับ
ครับผม วันนี้ต้องไปขึ้นเครื่องบินต่อ
เออใช่ใช่
วันนี้คุณว่า
นะขึ้นเครื่องบินบอกให้บินสูงๆเลยนะ นะจะได้ไปแตะก้อนเมฆได้
สาธุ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 
แล้วเจอเทวดาอย่างคุยเขาตานะให้คุยกับนางฟ้า
ครับผมครับผม
ดาราท่านหนึ่งพู้นเด้อพี่น้องเด้อบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นไปออกรายการทีวี มื้อนี้โต๊ะ พี่หนูแหม่มบ่โต๊ะหนูแหม่มบ่รึรายการนั่นน่ะพี่น้องอันสาวบึงกาฬเว้าผิดเว้าถูกก็ขออภัยสิบอกว่าพาลูกๆไปออกงานทีวีสิบอกว่าบ่ได้จ้างออกเด้อจ้าบ่ได้จ้างออกเด้อไปออกรอบก่อนนั่นก็บ่ได้จ้างได้เงินได้เงินมันก็จะมีผู้ว่าไปออกทีวีจ้างไปออกอยู่เนาะพี่น้องเนาะบอกเพิ่นไว้ก่อน บ่ได้จ้างรอบนี้ไปเป็น ไปโฆษณาบ่ เพิ่นว่า ไปขายสินค้า ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นต้องได้เงิน จะให้เพิ่นไปจ้างไปเสียเงินบ่มีดอก เซาคิดโลดเนาะพี่น้อง ตอบคำถามพิธีกร เรื่องลูกเรื่องเต้าเรื่องอดีต ลาวก็ตอบดีดีเนาะพี่น้อง สิบอกว่าลงโตติ บ่แม่นดอก ต่างคนต่างอยู่ ลาวว่า บ่สนใจกัน อย่าใส่ใจกัน มันบ่ลงโตดอก ตราบใดที่คดียังบ่แล้วเนาะพี่น้อง สิลงโตบ่ได้ดอก แล้วก็เว้าถึงลูกว่า ก็มีความภูมิใจที่ลูกจำพ่อได้เนาะ จังหวะนี้สาวบึงกาฬก็น้ำตาคูพี่น้องเอ้ย เป็นคนไห้ง่ายน้ำตาอยู่มอ สาวบึงกาฬนั่นน่ะ คันอันใดเซนซิทีฟแน่นั่น น้ำตาตกโลดตั๊ว จักมันเป็นแนวใด คนอิหยังขี้ไห้คักขี้ไห้แน่ <laughs> เอามาให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เอาความสุขของพ่อไก่มาให้เบิ่ง อยากบอกว่าดาราท่านหนึ่งนะคะ ไม่ได้จ้างออกทีวีจ้า มีแต่คนจ้างให้ไปออก